โอเค เนื่องจากผมโหลดโปรแกรมตัดต่อคลิปมา ผมโหลดโปรแกรมตัดต่อคลิปมาลองใช้แล้วหน่อยนึง ก็ ปรากฏว่าได้อยู่ ใช้เป็นอยู่ แล้วนั่นไงเห็ด ก็ลองใช้หน่อย ก็ใช้ลองใช้แล้วเป็นอยู่ ก็เลยลองจะอะไรตอนละยี่สิบนาทีนะถ้าทำได้ มา โอเค ต่อไปก็เอาเนื้อหมูกลับบ้านหน่อย เราจะเป็นโทริโกะนักล่า นักล่าอาหาร เมื่อกี้ฟันกี่รอบ กินหญ้าเหรอ แกกินหญ้าเหรอ ใครแกกิน โอเค รู้สึกว่าแกะมันน้อยลงนะ ที่เราว่าอัดแกะห้ามไม่เนื้อแกะสุก แอปเปิ้ล โอ้โห นึกว่าจะไม่ดรอปแล้ว ขอบคุณพระเจ้า เราจะตัดไม้ต้นนี้ให้ได้ ฉันจะโคตรแกลง อืม ขวานมันจะพังกว่าไหมล่ะ ว่าไง อีกแล้ว โอ้ย ไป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  รู้สึกว่ามีปัญหากับโปรแกรม อัดคลิปนี้มากเลย อืม เดี๋ยวต้องมาทำที่สร้างบ้านแถว นู้นดีกว่า ตรงริมนู้นน่ะ น่าสนใจดี โอเค หนึ่งจุดแปดนี่ช่างมีความสุขมาก เอามา ซีไปปลูกแป๊บ แปดชิ้นพอดี เราตัดไม้มาได้อยู่ เราก็ไม่จำเป็นต้องเผาหมดนี่ เฮ้ยมันเหลือชัวร์อะ เก็บไอรอนไป อืมเอามา เราจะเผาเนื้อแกะกิน โอเค อืม stone pickaxe เราพังหมด เริ่มเมาแล้ว กาเวล ในที่สุดฉันก็เจอแก ว่าแล้วต้องเหลือ ผมเชื่อว่าเห็ดมันไม่โตง่ายขนาดนี้ มันก็เมื่ออยู่นะ เดี๋ยวถ้าผมลองเอาประตูมาใส่ล่ะ ประตูนี่แหละ มันไม่มืด ขวานพังแล้ว อืม เดี๋ยวตอนนี้ภารกิจเราคือ เอ่อ มันยังไม่ตีขนมปัง เพชร ปลา เออ เรายังไม่ได้บู๊เลย ถึงเวลาที่เราต้องบู๊แล้ว เดี๋ยวเราต้อง ไม่นอนสักคืน เพื่อเราจะได้บู๊ อย่างน้อยก็ฆ่าแมงมุมตายอ่ะ แล้วเพราะว่าผมตกปลาเป็นอยู่อ่ะ โอเค แล้วก็เอามาถึงณจุดๆนี้แล้ว ไม่มีที่ถอยหรอก เพราะว่าแล้ว ขุดแป๊บ มีความไอเดียต่อไป หาเพชรก่อนแล้วกัน น่าจะง่ายอยู่อันนี้ ว่ารู้วิธีหา แต่ว่าปัญหาคือเรายังขุดลึกไม่พอ ไม่ค่อยเงยหน้าแบบปวดคอ เออ อะไรดี ประมาณเท่าไหร่แล้ว วิธีหาเพชรน่าจะเท่าเดิม โอ้ ห้าแปดเองอะ เออ ไม่ใช่ ห้าสามเองอะ โอ้ย ตายตาย ขุดยังไม่ถึงสิบบล็อกเลยตอนนี้ ขุดไปเรื่อยๆ แนวตรงอย่างนี้แหละ น่าจะประหยัดเวลาที่สุดแล้ว เช็ค ขุดไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก น้อยๆเวิร์ดนี้ก็เป็นของเราอยู่แล้ว หรือนอกจากมันจะหายอีกสักสองถึงสามรอบ <laughs> ทำไมพูดเป็นลางอย่างนั้นล่ะ โอ้ย จะบอกว่าหินพวกนี้ผมเจอมาเยอะแล้ว เลยไม่ค่อยกังวลอะไร ตัวพิกแอคไม่กลัวหมด กลัวแต่มันจะไม่พอในการใช้ชีวิต แล้ว iron farm ต้องมาทำกันละ วิลเจอร์ ในการฆ่า iron golem นี้ผมแนะนำว่าอย่าไป เรียกว่าอะไร อย่าไปตีกับมันโดยตรงดีกว่า เพราะว่ามันตีอะไรเป็นอะไรที่ตีโหดมาก โอ้สามเก้าแล้วจากห้าสิบเหลือสามเก้าโอ้ดีดี ฟาร์มทองหรือ พิกแมนหรือ ไม่อยากจะคุยกับมันแล้ว ไม่ ไม่อุดดีไหม จะไม่ออกอุดหรอก เปลืองหิน ไอ้พวกขาวๆนี่ ได้ยินเสียงลาวาแล้ว แต่มันช่างเบาบางซะเหลือเกิน เออ ตอนนี้ วาย สามสองแล้ว ทอดล่ะ เหลือโคอยู่จำนวนหนึ่ง เหลือชาโคซะด้วยเนาะ หมดเลย โคแล้วโอ้ในที่สุดก็เจอโค เวลมาเอาเวลสี่เมื่อไหร่ โอ้แสดงว่าไล่ฆ่าหมูนั้นเวลสี่กับโคไอรอน ทำไมมันแหลกๆยังไงไม่รู้อะ เขาจะไม่ผิดนะถ้าไอ้บล็อกที่มันอยู่ตรงเนี้ยถ้าเราเอาหัวไปใส่มัน สแกนได้ยังไงไม่รู้โอเวลห้าแล้ว อืม ทำเริ่มอุบ ก็คงจะมีกระตุกกระติกนิดหน่อย แหลกมาก โอ้น้อยฉันก็มีโคใช้แล้ว พร้อมกับเสียงลาวา แล้วก็มีบ่อลาวา ไกลบ้านอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะลงไปเมื่อไหร่ อืมรู้สึก โอ้ hardcore ไม่ได้ยากอย่างที่คิด หรือพูดอย่างนี้พูดไปพูดมาเดี๋ยวก็ตายไปไงไม่ถึงห้าที เออโอเค ผมจะบอกว่าของไม้ดีสุด ยกเว้นขวาน ขวานนี้ ดีเท่ากำหนดเท่าที่ดูนะ เพราะว่าหนึ่ง ของไม้ทุกชนิดยกเว้นขวานเผาได้ แต่ว่าบางอะไรหมายถึงอุปกรณ์นะ ทุกชนิดเผาได้ ตอนนี้อยู่ที่ วาย ยี่สิบหกแล้ว โอเค หนทางอยู่ไม่ยาวไกลแล้ว Pickaxe Pickaxe ตรูหมดแล้ว เดี๋ยวมือเปล่าขุดแป๊บ ดีนะที่ผมพกอันนี้มา เดี๋ยว มันเป็นรูไม่ใช่หรือ ได้โปรดส่ง ไอเทมให้ข้าที เอ๊ะ เดี๋ยว วันนี้เป็นไร วันนี้ผมเมาเครื่องผมเมา แน่ เบอร์นั้นอ่าโอเคโอเค แค่นี้พอ เจอมะพร้าวมาเผาที่นี่ได้ โอเค หนึ่งสองสาม วายที่ยี่สิบสี่ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ไอรอน โอ้ยชีวิตดีขึ้นเยอะเลย เฮียบอกนะเจอทองนี้เราต้องขึ้นไปเอา ขึ้นไปเอา pickaxe iron ด้านบน ในตอนนี้ เจอก็ดี จะได้ทำเข็มทิศ เข็มทิศนี่มีประโยชน์อยู่นะ ยี่สิบแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงลาวาแต่ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้ว โอเค ไอรอน อืม ตอนนี้อยู่ Y สิบสี่ สิบสาม สิบสองแล้ว โอ้เลสโตน ต้องขึ้นไปออฟฟิกเอ็กแล้ว ตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดแล้ว โอเค มีปัญหาคือต้องขึ้นไปเอา pickaxe iron ดะซึ่งอยู่ด้านบน นี่ นี่คือ วาย สิบเอ็ด ใช่ไหม อยู่ตรงนี้ ไปเลย เพราะผมจะวางบันไดไง iron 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 ข้ามี iron เยอะเนาะ อยู่ไหนอะ ทอช pickaxe พัง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอุดทำไม อืม โอเค เราได้ภารกิจใหม่คือ ขึ้นไปเอา <laughs> โอเค ตอนนี้เราเจอ redstone จำนวนสามกองกว่า ซึ่ง เราคงต้องขึ้นไปเอาแล้ว อืม โอเค ลุย มืดๆตรงนี้ ช่วงนี้ดูมืด เนี่ย ตรงนี้ได้ยินเสียงลาวา ฮ่า เนี่ยด้านข้างนี่ผมจะเอาอะไร ผมไม่วางบันไดด้านข้างนะ แต่ว่าผมจะไอ้นี่เลยใกล้ยัง โอ้นิดเดียว อืม ไม่พอ เอ๊ะ มืดหรือตอนเช้า โอ้ เป๊ะเดะเลย เดี๋ยวไอรอน ตอนนี้เราได้อีกจำนวน ยี่สิบสอง อัน เอ๊ะ ผิดปุ่ม โอเค แบบแรกก็ต้องเผา เห็ดจ้า เราคงใจร้อนมากเกินไปนะ โอเค วันนี้เราจะบู๊ เชื้อเต็ม ผิดอัน อืม อย่างนี้มันเหมือนคนขี้ขลาด รอแอปเปิลอืม ออกไปบู๊เลย แต่ว่ามันไม่เกิด ไม้ เซ็งหาน เราผมเกิดมาฮาร์ด โอกาสต้น